วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เธอทุกคน ถ้าหากว่าจะซักซ้อมในพระกรรมฐานก็ทำได้อยู่ดอก แต่ไม่ถนัด ถนัดนอน เดี๋ยวเราห้องนี้เสร็จนะ คนน้อยๆสบายเลย เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ฟังไปดูไปคิดไป เห็นไป เอางั้นไหม หลับก็ได้ไม่ว่ากัน แต่อันดับแรกของเราเราก็ต้องนึกถึง พุทธานุสติก่อนนะ เจริญในการแผ่เมตตาไปทั่วๆคำว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีเนี่ย ทำไมเขาลงท้ายด้วยก็ดีก็ไม่รู้นะ ลงอย่างอื่นได้ไหม คนก็ดีสัตว์ก็ดีท่านว่าอย่างนี้ ที่เกิดมาเป็นมิตรเราก็มีเป็นศัตรูเราก็มี คนที่เป็นมิตรเราเป็นคนที่เราไม่รู้จักก็เยอะ คนที่เป็นศัตรูเราเป็นคนที่เรารู้จักก็มาก บางทีอาจจะไม่ได้ใครก็คนใกล้ๆตัวเราก็ได้ ก็เป็นศัตรูเราได้ถูกไหมล่ะ แต่ว่าว่ามิตรหรือว่าศัตรู ทุกคนอยู่ในโลกใบนี้ก็ต้องเผชิญกับ สิ่งที่มีความแปรปรวนเปลี่ยนไป เสมอเหมือนกับเราท่านๆทุกคนเนี่ย ก็ คนทุกคนก็ต้องเจอความไม่แน่นอนเหมือนกัน ความไม่แน่นอนของเขาหรือความพลัดพรากของเขาความทุกข์ของเขากับความทุกข์ของเรา มันไม่มีใครหลีกเลี่ยงความทุกข์ไปได้ที่สุดแล้วโลกนี้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนนั้นเผชิญกับวิบาก คือเสวยผลของความชั่ววังนั้นจะนะ ถ้าคนมีบุญมากกว่านี้เขาก็ไม่ไม่มาเกิดในยุคสมัยแบบที่เรากำลังเกิดกันหรอก เขาก็ต้องไปเกิดเอากับยุคสมัยของคนที่มีบุญด้วยกัน อย่างที่ท่านกล่าวว่า อีกสักล้านปี ก็รอไปเกิดเอายุคสมัยพระศรีอริยเมตไตรนู่น ยุคของคนมีบุญคนที่จะไปเกิดสมัยพระศรีอริยเมตไตรได้เขาก็ต้องมีบุญเหมือนกัน อย่างน้อย กรรมบถสิบเขาก็ต้องดีมาก ถึงจะไปเกิดสมัยนั้นได้ แต่ยุคสมัยเราที่เราอุบัติเกิดมากันมาในชาตินี้ มันไม่ได้มีคนที่เกิดมาโดยอาศัยศีลกรรมบถสิบดีมาเกิดนี่ มันมาจากอบายภูมิก็มาก มากกว่าคนที่มาจากสวรรค์ซะอีก นั้นการอุบัติเกิดของคนทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันกับเราท่านๆเนี่ยทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องเสวยผลของวิบากอันเป็นกรรมชั่ว ไอ้ผลของความชั่วจะทำให้คนนั้นมาเป็นคนดีนะมันทำยาก แต่ทำให้คนชั่วแล้วชั่วมากกว่าเดิมเนี่ยมันเป็นไปได้ง่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ความทุกข์ของคนชั่วที่มีจิตใจต้องอยู่ในความชั่วอยู่เนี่ย มันไม่มีทางเห็นแสงสว่างได้เลย ความคิดก็เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ความคิดก็เต็มไปด้วยความเดิ้นรนกระสับกระส่ายยื้อแย่ง ความคิดก็เต็มไปด้วยความเบียดเบียนคนอื่นความคิดนะ คำพูดก็เต็มไปด้วยความเบียดเบียนคนอื่น เป็นไปด้วยความประทุษร้ายคนอื่นนั้นมาก แต่ถ้าคนพอมีบุญมาก ความชั่วแบบนี้ก็ต้องมีเวลายุดยับยั้งใจของเขาได้บ้าง นั้นเวลาเขาจะคิดชั่วมันก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น การที่เขาทำดีพูดดีก็ย่อมเกิดขึ้นในขณะนั้นเหมือนกันแต่มันแค่ขณะนั้น ไม่ได้นานนัก เดี๋ยวถ้าบุญวาสนาบารมีช่วงนั้นเขาหมดสิ้นไปเสีย อกุศลกรรมเก่าตามมาทันอีกเขาก็ต้องกลับกลายเป็นคนคิดชั่วอีก พูดชั่วอีกทำชั่วอีกนั่นแหละ รวมความแล้ว การที่อุบัติเกิดมาเนี่ย แล้วเราเองก็ดีคนใกล้ตัวเราก็ดีทุกคนก็ตาม มันมีความชั่วอยู่กันเป็นปกติ ที่คนมันมีความชั่วน้อยก็เพราะว่ายังพอมีบุญเก่าตามมาทัน พอบุญเก่ามันตามมาทันเขาก็มีโอกาสที่ไปอยู่กับคนที่ดี ทำให้เราผู้มีพอมีบุญมากก็ยังได้ประคองจิตใจของเราไปในทางที่ดี อย่างเธอเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่มีบุญเก่ามาตามทัน เราไม่ต้องไปอยู่ในสังคมที่เขาหลอกลวงกัน หน้าอย่างหลังอย่างอย่างนี้เป็นต้นไม่ต้องไปเจอคนที่พูดกับเราดีแต่ว่าลับหลังก็ทิ่มแทงเราต่างๆนานาอย่างนี้ก็มาก เรียกว่าหลายๆคนหลายๆหมู่ชนที่เขาอยู่ร่วมกันต่างคนก็ต่างอาศัยหน้ากากเข้ามาหลอกลวงกัน อย่างนี้ก็เยอะ นั้นคนมันมีจำนวนมากที่เต็มไปด้วยความคิดที่ชั่ว แต่มีคนจำนวนน้อยที่อยู่กับคนที่มีความคิดที่ดี เออ เอาทางให้พระหน่อยนะ นี่คนที่จะมีความคิดดีๆเนี่ย พอให้เราอยู่ด้วยสบายใจมันมีไม่มากถูกไหมล่ะ มันไม่มากกับการที่เราดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละช่วงของชีวิตหรอกนะจริงไหมล่ะ เออ นั้นเธอทุกคนลองพิจารณาตามดูสินะว่า ในชีวิตของเธอที่ผ่านมาเนี่ยเธอจะอยู่กับคนที่เขามีความคิดดีได้สักกี่วาระ กี่ครั้ง ที่เรามีชีวิตผ่านมาเนี่ยนะ นอกนั้นเราก็อยู่กับคนที่คิดพาให้เราหลงไหลไปกับโลกบ้าง คิดให้เราคล้อยตามในความคิดเห็นของเขาคือตำหนิติเตียนคนอื่นให้เราฟังบ้าง พูดยุแยงตะแคงให้จิตใจของเราตกอยู่ในความชั่วบ้าง พาเราไปเมามัวหลงไหลในความสุขอันจอมปลอมบ้าง อย่างนี้มันมีมากถูกไหม ในช่วงชีวิตของเราเองเนี่ย แต่ก็บางช่วงชีวิตของเราก็ยังได้พบได้ยินเสียงหรือได้ได้ยินคำพูดดีๆที่ทำให้ใจของเรามันหยุดความคิดชั่วมันก็มีอยู่บ้าง แต่ถ้าเปรียบกันแล้วมันก็น้อย ดูแล้วบุญมันส่งผลให้กับเรามันมีโอกาสน้อยกับบาปคือความชั่วเสียมากกว่า อย่างเรา ยังมีกระแสของบุญพอให้เราได้มาได้ยินได้ฟัง เสียงที่ทำให้ใจของเรามันระงับความชั่วและหยุดยั้งทำความชั่วมันยังมีให้เราได้สัมผัสอยู่ ในช่วงที่ตอนนี้เราจัดว่ามีบุญถูกไหมล่ะ แต่ถ้ามันหมดเวลาของบุญไปแล้ว เดี๋ยวเธอก็ต้องได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่เขาพูดอาจจะเอ่ยเรื่องที่เขาไปเที่ยวมาเรื่องที่เขาไปพบคนเรื่องคนนั้นคนนี้มาเรื่องราวในวัดเป็นอย่างนั้นเรื่องราวพระสงฆ์องค์เจ้าองค์นี้เป็นอย่างนี้แม่ชีเป็นอย่างนั้นของคนนั้นมันโลภแบบนี้มันไม่ชอบใจเราอย่างนี้ มันก็คงได้ยินได้ฟังกับเสียงที่เขาตำหนิเอากับคนอื่น แล้วก็เล่าสู่ให้เราฟังมากต่อมาก ใจของเธอจะเป็นสุขไหมล่ะ มันก็ไม่มีความสุขแต่ช่วงเวลาที่บุญให้ผลเนี่ยเราก็จะพอใจที่จะได้ยินได้ฟังหรือว่ามีโอกาสได้ฟังเสียงของผู้ที่ทำให้ใจของเราสงบ ในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ถ้าจะเปรียบเมื่อแต่ที่ผ่านมาแล้วช่วงเวลานี้ก็ยังจัดว่าเธอมีโอกาสมากกว่าในยุคที่ถอยหลังจากนี้ไปจริงไหม และก็หมายถึงว่าเราพอมีกุศลผลความดีที่เราทำกันมาอันเป็นมีทานบารมีเป็นต้น จนมาส่งผลให้บุญเก่ามันตามเรามาทัน บุญที่ทำให้เราได้ฟังเสียงที่ทำให้ใจเราสบาย ได้ฟังถ้อยคำอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้จิตของเราสงบ อย่างนี้จัดว่าช่วงวาระกุศลมันเปิด และเธอมองว่าเราเองเนี่ยกว่าจะกุศลเปิด มันไม่ได้เป็นของง่ายสำหรับชีวิตเราเลยถูกไหม เราต้องเพียรในการประกอบทำความดีอันมีจาคะคือต้องทำทานบ่อยมาก เราต้องฝักใฝ่ในสิ่งนี้มากเหลือเกิน หมายความว่าจิตใจเราต้องเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรทำมากต้องใช้ชีวิตของเราทุ่มเทกับการมีจาคะตั้งใจรักษาศีล ตั้งใจเจริญภาวนามากเหลือเกิน ถึงจะมีโอกาสที่อยู่ในช่วงเวลาที่บุญให้ผล แต่บางคนถึงเราจะทำขนาดนี้มากมากมากมายเพียงนี้ก็ตามทีแต่อกุศลกรรมก็ยังตามให้เรานั้นผลักไสไล่ส่งเราออกจากเส้นทางนี้ไปในช่วงเวลาของวันกลางคืนก็ได้ แล้วมองไปที่คนอื่นเขาเสียเล่า ที่เขามีโอกาสใส่ใจในในจาคะในการรักษาศีลในการเจริญภาวนาล่ะ คนเหล่านี้ เขาจะไม่ตกที่นั่งที่เต็มไปด้วยความชั่วหรือ ถ้ามองแบบคนกลางๆคือเราไม่ลำเอียงฝักใฝ่ดูข้างใดข้างหนึ่ง จะดูไปทั้งสองฝั่งว่า เวลามองตรงไปเราก็เห็นว่าฝั่งของคนที่มีความ ชั่วอยู่ในจิตใจของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์ อีกฝ่ายหนึ่งที่กำลังมีกุศลให้ผลเขานั่งนุ่งขาวห่มขาวเขาได้สวดมนต์ได้เจริญภาวนาได้ใส่บาตรพระได้ทำทานอย่างนั้นเขาชุ่มชื่นใจมาละเราเห็นว่าใบหน้าเขาผ่องใส มีจิตใจรื่นเริงยิ้มแย้มอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ได้อีกฝั่งหนึ่งดูแล้วมันสงบเป็นสุขดี แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่มีโอกาสได้ทำความดีแบบนี้เลยนะเขาก็ไปหมกมุ่นกินเหล้า ไปเที่ยวเสเฮฮาไปเที่ยวทับที่นู่นดูที่นี่ แล้วก็ไป สังสรรค์จนเกิดทะเลาะวิวาทเดินทางก็เต็มไปด้วย อุบัติเหตุ เข้าโรงพยาบาลไปตายไปซะก็เยอะแยะไป แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเมื่อกลับเข้าเข้าไปที่พักที่บ้าน ในสังคมที่เขาเรียรนกันอย่างนี้ เราก็ต้องกล่าวว่าคนเหล่านี้มีความชั่วอยู่มาก ไม่ได้พูดถึงว่าผลของเขาอยู่ในเคหสถานเรือนโรงที่ใหญ่โต มีสิ่งที่อำนวยความสุขของเขาเยอะเขาแต่งตัวสวยงามมีเครื่องอาภรณ์เยอะแยะมีหน้ามีตาในสังคมหรอกนะไอ้นั่นมันไม่ได้บอกว่านั่นคือดีนะ หรือว่ามีบุญหรอกนะ มันแค่เศษของบุญที่เขาได้แต่จิตใจของเขาเนี่ยมันกำลังตกที่นั่งของความชั่ว แต่คนที่ไม่ได้มีอะไรมากมันอย่างเขาอาจจะเป็นชาวบ้านที่เราไม่มีโอกาสได้พบเห็นปฏิปทาของเขามากนักแต่เช้าขึ้นเขาก็มีโอกาสไปใส่บาตรพระ กลับมาบ้านเขาก็นั่งสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิ แล้วก็ออกไปทำนาบ้างไปตัดหญ้าทำผักทำสงทำสวนอะไรเขาบ้างเสร็จแล้วเย็นๆเขาก็ไปวัด ไปสวดมนต์พร้อมกับ สวดที่พระท่านสวดมนต์ก็ไปสวดมนต์เย็นกับพระ เสร็จก็นั่งกรรมฐานกรรมฐานเสร็จก็กลับบ้านกลับบ้านก็มานั่งสวดมนต์แล้วก็เข้าพักผ่อนนอนหลับปฏิบัติต่อ วันคืนล่วงไปของคนเหล่านี้ที่เรียกว่าตาสีตาสา ที่ไม่ได้มีความ สุขสบายไม่อย่างคนในเมืองที่มีเรื่องหรูหรา แต่เขาก็มีจิตใจที่เต็มไปด้วยบุญ คนสองประเภทเนี่ยแยกแยะกันได้ตรงที่ผลของใจ ว่าใจของใครจะสงบกว่าใจของใครจะอยู่ที่ตั้งที่มีแต่บุญให้ผลมากกว่า มันไม่ได้วัดกันที่สิ่งที่เป็นอุปกรณ์ภายนอกนะ นั้นคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีเลย โอกาสแบบเธอ ก็เยอะแยะไป คนเหล่านี้กำลังจะเกียกตะกายดิ้นรนในความชั่วของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าความชั่วกำลังทำให้จิตของเขาเร่าเร่าร้อนเต็มด้วยไฟราคะ ไฟโมหะไฟโทสะอย่างนี้ แล้วเมื่อเขาต้องผจญกับ ผลของความชั่ว บีบคั้นเขามากๆเข้า หากตายไปเขาก็ตกนรก รวมความแล้วเธอจงเจริญใจของเธอแผ่เมตตา ว่าหนึ่งในนั้นน่ะเราจะเลิกแล้วคือความชั่ว แล้วก็หวังว่าคนที่กำลังความกำลังทำความชั่วอยู่จงอย่าได้มาทำให้เราเดือดร้อนเลย แผ่เมตตาของเรานะ คนที่ก็มีความชั่วจงมาอย่าอย่ามาอยู่ใกล้เราทำให้เราเดือดร้อนเลย คนที่มีความดีจงมาเป็นกัลยาณมิตรของเราเถิด เราจะไม่เป็นคนที่ ทำลายความดีหรือทำลายความสุขของใครต่อใครไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ มีแต่จะสามารถทำเต็มกำลังว่าทำให้คนหรือสัตว์มีความสุขได้เท่าที่เราสามารถทำได้ ลองแผ่เมตตาไปทั่วๆนะ จิตของใครก็ดี ที่เขากำลังดำเนินอยู่ในผืนปฐพีคือโลกใบนี้ ที่ยังต้องเต็มไปด้วยความชั่วอย่างที่กล่าวมา ส่วนคนที่เขามีบุญน่ะ เราก็หวังว่าการแผ่เมตตาก็เพื่อให้เขากับเราได้เป็นกัลยาณมิตรกัน ได้พบเจอกันคบหาสมาคมกันได้สามารถ เดินไปในเส้นทางที่ทำให้จิตของเราเป็นสุขได้เหมือนบางทีเราอาจจะได้ไปพบ กัลยาณมิตรที่อยู่